ปราสาทเขาพระวิหาร คือสิ่งมหัศจรรย์บนหน้าผาสูง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นจุดเดือดระหว่างไทยและกัมพูชา แต่คุณรู้หรือไม่ว่า ความขัดแย้งนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่สืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรขอม บนหน้าผาสูงเสียดฟ้าที่ชายแดนไทยกัมพูชา มีปราสาทหินโบราณที่ยิ่งใหญ่ งดงาม และเต็มไปด้วยปริศนา ที่นั่นคือปราสาทเขาพระวิหาร สถานที่ซึ่งไม่ได้มีแค่เรื่องราวของศิลปกรรมขอม แต่ยังมีเรื่องของข้อพิพาท การเมือง และการสู้กันในศาลโลก แล้วคำถามคือ ปราสาทแห่งนี้เป็นของใครกันแน่ เขาพระวิหาร หรือภาษาเขมรว่า เปรียวิเฮีย สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก โดยอาณาจักรขอมในยุครุ่งเรือง ตัวปราสาทตั้งอยู่บนหน้าผาสูงชันของเทือกเขาพนมดงรัก มองเห็นได้ไกลจากฝั่งไทย ปราสาทแห่งนี้อุทิศแด่พระศิวะ และเป็นศูนย์กลางทางศาสนาและพิธีกรรม ศิลปะและลวดลายบนผนัง เต็มไปด้วยรูปนางอัปสรา และตัวอักษรขอมโบราณ ปราสาทนี้เป็นของขอมก็จริง แต่พื้นที่กลับอยู่บนแนวเขตแดนไทยปัจจุบัน ในยุคกรุงศรีอยุธยา ไทยเคยยกทัพขึ้นไปยึดเมืองพระนคร นครวัด และพื้นที่รอบขอบเขตของขอม ปราสาทเขาพระวิหารจึงตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของไทยช่วงหนึ่ง ต่อมาในยุคสมัยรัตนโกสินทร์ เมื่อลัทธิล่าอาณานิคมเข้ามา ฝรั่งเศสซึ่งปกครองอินโดจีน ได้เข้ามากำหนดแผนที่ใหม่ โดยให้พื้นที่เขาพระวิหารอยู่ฝั่งกัมพูชา ไทยไม่เห็นด้วย และเกิดข้อพิพาทยืดเยื้อจนถึงปีพศ สองพันห้าร้อยห้า ปีพศ สองพันห้าร้อยห้า คดีปราสาทเขาพระวิหารถูกยื่นต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ ผลการพิจารณา ศาลตัดสินให้กัมพูชาเป็นเจ้าของปราสาท โดยอ้างอิงแผนที่ฝรั่งเศสในอดีต ไทยจำต้องยอมรับคำตัดสิน แม้จะมีเสียงคัดค้านในประเทศ แต่เรื่องยังไม่จบ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อยูเนสโกขึ้นทะเบียนปราสาทเป็นมรดกโลก ทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชาอีกครั้ง มีการประจันหน้าของทหารปะทะกันหลายครั้ง ประชาชนบริเวณชายแดนต้องอพยพ ปราสาทกลายเป็นสนามรบอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยดาบหรือหอก แต่ด้วยการเมืองและความไม่ไว้ใจกัน แล้วแม้วันนี้ ปราสาทเขาพระวิหารจะอยู่ภายใต้การดูแลของกัมพูชา แต่ความศรัทธา ความผูกพัน และประวัติศาสตร์ของคนไทยที่มีต่อที่แห่งนี้ก็ยังไม่เลือนหาย บางครั้งปัญหาชายแดนไม่ได้อยู่ที่แผนที่บนกระดาษ แต่อยู่ในใจของผู้คนทั้งสองฝั่ง และการเข้าใจอดีตอย่างถ่องแท้ อาจนำไปสู่อนาคตที่ไม่ต้องแบ่งแยกอีกต่อไป